สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูรถทุกรุ่นทุกค่ายนะคะ แต่ว่าคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆไปดูรถนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ คันนี้ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ประตูนะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกอีกเช่นเคยค่ะนะคะ มีคนถามหาเข้ามาเยอะเลย อยากได้รถขับเคลื่อนสี่ล้อให้น้ำหนึ่งรีวิว ให้พี่ๆได้ดูกันคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ น้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวให้พี่ๆได้ดูกันยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูทั้งภายในและภายนอกค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ อ่าน้ำหนึ่งขอเริ่มจากด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะด้านหน้า เป็นอ่ากระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าโฉมหน้าหล่อนะคะ โฉมเดียวกับร็อกโค คิ้วขอบฝากระโปรงนะคะ สีสี piano black อ่ะกระจังหน้าช่องระบายอากาศนะคะ เป็นรูปรวงผึ้งนะคะ เป็นแบบรวงผึ้ง มาดูในส่วนของกรอบไฟหน้า กรอบไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light ด้วยนะคะอ่านี่คือไฟ daytime running light กรอบไฟเป็นดวงไฟลูกแก้ว ส่วนตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกก็คือเป็นกรอบอสี piano black เนาะ แล้วก็มีกรอบโครเมียม เป็นลวดลายนะคะ ด้านกระจังหน้ารถอ่ามาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้าง แม็กเดิมๆจากโรงงาน คันนี้ยางปี ปีสองหนึ่ง ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ ซีรีส์ยางคันนี้ อ่ะอยู่ตรงนี้ สองหกห้าหกห้า แม็กขอบสิบเจ็ดนิ้ว แม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้มีบันไดข้าง อ่ะ ตาสัญลักษณ์ไฮลักซ์ สองจุดแปด มาดูในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกข้างค่ะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียม ตัดกับสีดำ อันนี้ก็คือไฟเลี้ยวกระจกข้าง ที่เปิดเป็นโครเมียมด้วย กระจกเดิมๆอ่ะฝั่งนี้ คันนี้กระจกยังไม่ได้ติดฟิล์มเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมีการติดฟิล์มให้อีกทีหนึ่ง อันนี้อย่างที่น้ำหนึ่งบอก เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ กระจกข้างนะคะ อัตโนมัติทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจก ไม่ใช่กระจกข้างสิ กระจกไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสี่บานนะคะ อันนี้คือกระจกข้างก็เป็นไฟฟ้าอัตโนมัติเหมือนกัน มาดูด้านในค่ะ ปุ่มคันนี้เป็นปุ่ม start นะคะ เป็นปุ่ม start มือ push start engine start นั่นเองนะคะ พวงมาลัย power multi function ก็คันนี้ก็คือเย็บตะเข็บลวดลาย สีเทา พวงมาลัย multi function มีฟังก์ชันทั้งสองฝั่งตรงพวงมาลัย รับสายโทรเข้าโทรออก คันนี้มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะคะ ซี ดี ยู เอส บี เชื่อมต่อได้หมด เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะคะ อันนี้ก็คือปุ่มหมุนแอร์ Power Outlet คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะมีปุ่มเปลี่ยนโหมดตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อ่ะ ก็คือจะเป็นปุ่มหมุน Power Outlet อยู่ตรงนี้ อันนี้ปุ่ม Diff Lock อันนี้ก็คือ Power Outlet Diff Lock เวลาเราแบบตกหลุมแบบโคลนแล้วก็แบบเราไปลำบากเนาะ ก็คือปุ่มนี้ก็จะช่วยได้ อันนี้ก็คือเปลี่ยนโหมดจากขับเคลื่อนสองล้อเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เกียร์อัตโนมัติ อันนี้ก็คือก็มีโหมดปุ่มให้เลือกวางแก้ว คันนี้เบาะหนัง เอ่อ มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดเจ็ดใบนะคะ คันนี้มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดเจ็ดใบ อันนี้ก็คือกระจกมองหลังตัดแสง ใส่แว่นตา ไฟ เปิดติด อ่ะ เปิดติดนะคะ ชุบ มีกระจก อันนี้ก็บอกเกี่ยวกับ แอร์แบ็ก ทำงาน ถ้ามีปุ่มตรงนี้ก็คือเขาก็ เอ่อ เบาะตรงนี้เขาก็จะรองรับ พวกเวลาเรามีเด็กมีลูกเล็กเด็กแดงเนาะ ก็คือให้นั่งคาร์ซีท ก็คือเวลานั่งข้างหน้าเนี่ย เราก็จะมี เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยดีกว่า แต่พี่ๆหลายๆคนก็คงรู้แล้วแหละเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือที่ใส่เอกสาร ช่อง cool box ก็คันนี้เราก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งบอก เบาะเป็นเบาะหนังตรงฝั่งคนขับเป็นที่ปรับแบบไฟฟ้า เดี๋ยวนะครับ อ่ะ เนี่ยปรับแบบไฟฟ้า โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้าง คันนี้สี่ประตู อ่ะ กระจก อืม ดูด้านหลัง มีแอร์หลัง อ่ะ แผ่นยางรองด้านหลัง อืม มีที่จับตรงนี้ด้วยเนาะ นี่ที่จับ ชุบ มีที่จับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ดูร่องรอยของประตู อืม มีบันไดข้างนะคะ มีเอ่อ ยางสำรอง อันนี้ซุ้มล้อด้านฝั่งเออด้านหลังคนขับ อันนี้เดี๋ยวไปดูซุ้มล้อด้านหน้าคนขับบ้าง อันนี้ซุ้มล้อฝั่งด้านหน้านะคะ ฝั่งคนขับ ด้านหลังนะคะ สติ๊กเกอร์นะคะ โฟ เอ่อ สี่คูณสี่ diff lock ด้านหลังค่ะ มีกล้องถอย ไฟเบรกดวงที่สาม คันนี้มีระบบนำทาง Navigator เติมน้ำมันนะคะ ก็อยู่ฝั่งซ้ายของคนขับนะคะ เบาะก็มีรอยเรายังไม่ได้ไปทำความสะอาดเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ เดี๋ยวเราก็ต้องนำไปปรับสภาพอีกทีหนึ่ง อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ น้ำหนึ่งก็มาให้พี่ๆได้ดูกันก่อนเลยรีวิวกันก่อน ฝั่งนี้ก็กระจกยังเป็นตาสัญลักษณ์โตโยต้า พี่ๆจะมองเห็นไหมเนาะ เนี่ยค่ะ มันเป็นตาโตโยต้าอยู่ อ่ะเดี๋ยวต้องอย่างนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นตาโตโยต้า อ่ะ รู้ละ ต้องเปิด <laughs> อ่ะ นี่ อ่ะ อยากให้เห็นให้ได้ พยายามจะซูม อืม ถือว่าเห็นเนาะ <laughs> อ่า ให้ดูอยู่นั่นแหละ พี่ๆบอกนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ ก็คือช่อง อ่ะ ที่น้ำหนึ่งบอกเนี่ยเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ ก็คือที่ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นปุ่ม airbag เนาะ ตรงนี้ก็คือเป็นกุญแจหมุน อันนี้ก็คือ on ก็คือยังทำงานอยู่ ก็คือจะมีกุญแจหมุนตรงนี้ ก็คือไม่ได้ทำงาน ไม่ให้ทำงาน ก็มันจะแสดงผลตรงนี้ บางทีเนาะ ใครมีเด็กลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ที่ให้นั่งคาร์ซีทข้างหน้า บางทีเขาก็จะมีปุ่ม หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะ ก็ตรงนี้ไม่ให้ airbag ทำงานนะคะ หากแบบวางคาร์ซีทด้านหน้า อ่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของ รอยต่อประตูกันบ้าง กระจกก็ยังเป็นตาโตโยต้า กระจกโตโยต้าค่ะ เดิมๆรอบคันค่ะ กระจกเดิมๆรอบคัน เดี๋ยวมาดู ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างนะคะ อ่ะ ซีลมะพร้าว ห้องเครื่องเดิมๆ แผ่นเพจ รอยปั๊ม เครื่องเดิมๆ อ่ะ ไม่มี แบบว่า น้ำมันเยิ้ม ไม่มีชนหนักนะคะ ถึงห้องเครื่องจมน้ำก็ คอนเซปต์เดิมเลยค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำ กระจกเดิมๆรอบบานนะคะ เมื่อกี้น้ำหนึ่งเดิน พาเดินดูรอบบานแล้ว คันนี้กระจกเดิมๆ ไม่ใช่รอบบานสิ เอ่อ รอบรถนะคะ รอบคัน น็อตฝากระโปรง รอยเมคอัพต่างๆ อ่ะ อ่ะ มาดูตรงนี้ ให้ดูรอยน็อตต่อ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็สภาพสวยค่ะ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้น คันนี้ขับไปแล้วอยู่ที่แสนสี่ แสนสี่กิโลกว่าๆนะคะ แสนสี่สามร้อยแปดสิบสามเนี่ยค่ะประมาณนี้ น้ำหนึ่งก็จะบอกเป็นเอ่อมันอาจจะมีขยับบ้างเนาะขยับไปทำความสะอาดบ้างนะคะ แล้วก็มีขยับเข้าขยับออกค่ะ น้ำหนึ่งก็เลยตีเป็นเลขกลมๆนะคะ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลกว่าๆค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ เอาละค่ะ ใครสนใจนะคะที่มองหารถ สี่ประตูนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อระยะทางการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าๆค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ใช้ได้ทุกพื้นถนนเลยนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ ขับบางคนนะคะแบบขับในสวนขับในไร่ในนานะคะ แล้วก็แบบว่าใช้ได้ทุกพื้นถนนนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ น้ำหนึ่งพารีวิวดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแล้วเนาะก็คือสภาพดีสวยมากๆค่ะ โครงสร้างเดิมๆกระจกเดิมรอบคันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันเนาะที่รถก็สวยค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งมีรถเอ่อคันไหนนะคะที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมารีวิวให้พี่ๆได้ดูก่อนใครเลยนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ